นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวตระกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพลตรีวิชาญศรีภัทรางกูลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสำนักงานปปส.ภาค 5 ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 5 ได้แถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญพร้อมของกลางยาบ้า 3,600,000 เม็ด
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหลังจากได้รับแจ้งจากสายลับนะครับว่าพบกลุ่มเครือข่ายลักลอบลำเลียงยาเสพติดที่จะใช้รถยนต์ทำการขนส่งยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศครับต่อมาเนี่ยวันที่ 10 เมษายนเวลาประมาณ 01:20 ครับรถยนต์เป้าหมายเนี่ยก็ขับมาจนถึงด่านตรวจยาเสพติดแม่พริกจึงได้มีการเรียกเพื่อทำการตรวจค้นครับพบนายอิสรายุทธภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นผู้ขับขี่และแสดงถึงอาการที่มีพิรุธนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงขอทำการตรวจค้นและนำรถ เข้าสแกนที่อุโมงค์เอ็กซเรย์ประจำด่านครับก็พบวัตถุต้องสงสัยลักษณะเนี่ยเป็นก้อนสี่เหลี่ยมทึบแสงที่บริเวณกระบะหลังและถูกวางทับปิดด้วยตะกร้าผักชีครับพอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นยาบ้าบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกทึบสีน้ำเงินห่อหุ้มด้วยพลาสติกสีเหลืองประทับอักษร 999 ครับบรรจุอยู่ในกระสอบถึง 18 กระสอบด้วยกันรวมยาบ้าเนี่ยจำนวน 3,600,000 เม็ดจึงได้เข้าทำการจับกุมและนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนร่วมกันสอดส่องดูแลลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดหรือบุคคลที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยสามารถแจ้งข้อมูลผ่านสายด่วนยาเสพติด 1599 สายด่วน 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับในเรื่องของยาเสพติดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นหูเป็นตากันของประชาชน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ